เดี๋ยวเราไปเล่น Harborland กันเลยค่ะ
นั่นนะครับ เราก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็ <laughs> บัตรหาย บัตรรถของ Harborland นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วก็ ต้องพาไปเล่นดูนะ คนทำบัตรหายนะฮะ เจ๊
บัตรหายทำไง
บัตรหายทำไงอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันครับตามความตั้งใจแต่ว่าก็หานานมากเดินไปเดินมาจน ที่ทานมาเมื่อกี้ย่อยหมดแล้วนะครับ เจอกันหน้าทางเข้าครับ เมื่อสักครู่ตามเจนิสขึ้นไปได้ข้างบนนะครับ มีความรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ เพราะว่าด้วยอะคริลิก ทั้งโครงสร้างอ่ะ มันเหมาะกับเด็กไม่น่าจะรับน้ำหนักไหวได้บางครั้งเป็นนักผู้แทนแล้วกัน
ไปพอไหม ไม่กล้าถือกล้อง
แม่น้ำบอลต้องมาด้วย น้ำบอลไม่แหละต้องขึ้นไปแล้วก็มาเลย
ฮะ มันจะคว่ำไหมเนี่ย พร้อม ไม่กล้าลง พร้อม พร้อม3 2 3 2 1
ทำไมมันแรงงี้ ต้องหลบอ่ะ ต้องหลบอ่ะ เจลินแล้วเจลิน
เจ๊
มีสิทธิ์ขาดนะฮะตอนนี้ ไปเราต้องมีภารกิจเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น เจเราข้ามไปก่อนเจข้ามไปก่อน
ระวังแม่ต้องลงก่อน
มาแล้ว
ระวังแม่ต้องลงก่อน
มันหนักนะมันลง
มาดึงหน่อย
เร็วไปดึงน้ำปั้มหน่อย ดึงน้ำปั้มมา เร็วเร็ว เร็ว เจดึงน้ำปั้มหน่อยเร็ว เร็วเร็ว
ระวังแม่ต้องลงก่อน
มาแล้วแล้วข้ามมาแล้ว ขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งแล้ว ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ว้าย
เย้ วันนี้
เจ มือถือหาย
Oh no! ไปแล้วไป นี่นะครับนะผู้สาวนะครับ หายบัตรค่าหายมือถือก็หายเดี๋ยวตอนนี้จะพา ไปรับมือถือก่อนนะครับ กำลังเดินไป รับมือถือนะครับพอดี พอเก็บได้ ถามตรงนี้
เขาให้มารับตรงไหนอ่ะ
ถามเขา เนี่ยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> นี่นะครับผมขี้ลืมนะ
ไม่เก็บแล้วค่ะเก็บให้หน่อย
มานี้มาเอาใส่กระเป๋าไว้ให้
ไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวหายทั้งหมดอ่ะ
กางเกงตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ
หนูอยากกินซื้อหนูอยากกินอะไร หนูเอานี้นะป้อม
น้ำเราน้ำอะไร
น้ำเปล่า
เราไม่อยู่นี่ ว่างว่างว่าง
You have 1 minute.
มีเวลา1 นาที กดสีฟ้า สี เหลืองอีก <laughs> สีฟ้าข้างหลังด้วย <laughs> ทำไมของผู้มันเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้โคตรเหนื่อย ซ้ายซ้ายซ้ายสองอันซ้ายสองอัน
เป็นไงบ้างครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเลือกเกมยังไงนะ 2 1ไปเลย
สไลเดอร์เหรอ
ดูนะครับนักผู้ปั่นจักรยานไม่เป็นนะครับ ดูนะฮะ ดูนะฮะ สำหรับเด็ก ดูนะฮะรอดไม่รอด
เจดินไม่กล้าลงนะคะ เจดินไม่กล้าลงนะ เป็นน้ำผู้น้ำผู้กลัว นี่สูงเท่าไหร่4 เมตร สูง4 เมตรนะเนี่ย แล้วมันจะกระแทกนะผู้
ไปแล้ว มาแล้วกระโดดกระโดดกระโดด
กระดกกระดก กระดกเร็ว กระดกทำไมไม่รอหลานเรา ทำไมไม่รอหลาน
เจลงมาแล้วเจ๊
เจมา
น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
อะไรนะ
น่ากลัวจริง
โอ้
สุดยอด ว้าว
ทำไมมันลงก่อน
ทำไมหลานไม่ลง เอาไปเอาไปเอาไปไหลไหลมาไหลมา
อ้วนไปละอ้วนไปละ ไม่ไหวแล้วเนี่ย อ้วนไม่ไหวแล้วอ้วนขาอ่อนแล้ว ดูหลานด้วยไม่ทันหลานแล้ว
ดูไหมดูไหม
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับนะคะ แล้วก็มีคนที่แบบไม่อยากกลับ
มีคนงง
มีคนงอนงอนไม่อยากกลับ
ตอนนี้ก็ต้องกลับแล้วนะครับ มีเด็กงอนด้วยที่พาออกจาก ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์
ไม่อยากกลับหน้าปวดทุกป่องเลย เดี๋ยวถ้าไง เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายคลิป ให้ได้รับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ช่องโปสเตอร์หน้าใหม่ของพี่น้องแชมป์กับแม่ค้าน้อยเจเร ไปแล้วนะครับผม